ยอดนำชัยแฟร์เท็กซ์ขอลองเทียบชั้น รักษ์ เอราวัณ ลุ้นคว้าโบนัสรับขวัญลูกคนที่ 2 ยอดนำชัยแฟร์เท็กซ์ ดาวรุ่งวัย 19 ปีจากชลบุรี ตั้งเป้าสานต่อสถิติไร้พ่ายเป็นไฟต์ที่ 6 ติดต่อกัน โดยต้องมาดวลฝีมือกับรักษ์ เอราวัณ นักชกจอมบู๊ใจเด็ดวัย 23 ปีจากปัตตานี ที่มีทั้งชื่อและชั้นเชิงเหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยทั้งคู่จะสู้กันภายใต้กติกามวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ในศึกวันลุมพินี 80 วันศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้สำหรับยอดนำชัยถือเป็นนักชกที่เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงมากที่สุดคนหนึ่งของรายการ โดย 5 ไฟต์ในศึกวันลุมพินีเจ้าตัวสามารถคว้าชัยมาได้ทั้ง 5 ไฟต์เป็นการเอาชนะน็อกถึง 4 ครั้ง และสามารถคว้าโบนัส 350,000 บาทเข้ากระเป๋าไปได้ถึง 3 ครั้ง ผลงานล่าสุดคือการหักปากกาเซียนเอาชนะคะแนนทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์มาได้อย่างสุดมันในศึกวันลุมพินี 70 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา บทพิสูจน์ด่านต่อไปของยอดนำชัย แม้จะเป็นอีกครั้งที่ถูกประกบให้มาวัดฝีมือกับนักชกตัวตึงมากดีกรีแชมป์อย่างรักษ์ เอราวัณที่ปัจจุบันเก็บชัยชนะในศึกวันลุมพินีไปแล้วถึง 4 จาก 6 ไฟต์เจ้าตัวก็ไม่หวั่นโดยเชื่อมั่นในสภาพร่างกายของตัวเองว่าแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดประชันเดือดกับรุ่นพี่รายนี้ได้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้าน รักษ์ เอราวัณกับสถิติในศึกวันลุมพินี 6 ไฟต์เป็นการชนะถึง 4 ครั้ง และคว้าโบนัส 350,000 บาท ไปได้ถึง 3 ครั้ง โดยผลงานล่าสุดเพิ่งดวลเดือดภาค 2 คู่ปรับเก่าอย่างธงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์ก่อนจะแพ้คะแนนในศึกวันลุมพินี 71 เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในไฟต์นี้รักษ์ เอราวัณต้องมาเจอกับยอดนำชัยที่ผลงานกำลังร้อนแรง และอยู่ในบนเส้นทางลุ้นสัญญานักกีฬาวันแต่เจ้าตัวก็ไม่หวั่นกับความสดของรุ่นน้องพร้อมเตรียมทีเด็ดมาดับความห้าวแล้วด้วยศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้ เดือดแน่นอน แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไรเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ